วันนี้จะมาสอนเปียผมง่ายๆนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ หยิบผมขึ้นมา1ช่อค่ะ แล้วแบ่งผมเป็น3ส่วนเท่าๆกันเลยนะคะ หลังจากแบ่งผมเท่ากันแล้วนะคะ เราจะได้ส่วนที่ 1 2 และ 3 นะคะนำผมส่วนที่ 1 ค่ะมาทับส่วนที่ 2 และนำส่วนที่ 3 นะคะ มาไขว้ทับ จากนั้นหยิบผมส่วนที่ 2 ขึ้นมาทับส่วนที่ 3 ค่ะ ดูตามในคลิปเลย เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราจะหยิบผมจากฝั่งเดียวเลยนะคะ ก็คือหยิบจากด้านหน้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปจนสุดเลยค่ะ ว่าเราอยากได้แค่ไหน บางคนอาจจะอยากได้แค่แบบครึ่งหัว บางคนอยากได้ทั้งหัวก็ทำไปได้เลยจ้า ถ้าเราหยิบช่อผมเท่าๆกันแค่ไหนนะคะ ก็จะทำให้เปียของเราออกมาสวยเท่านั้นเลยจ้า อันนี้ถ้าเราเรียกก็จะเรียกว่าเปีย3ธรรมดานะคะ ก็คือเปีย3หยิบผมจากช่อด้านหน้าด้านเดียวค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราจะมาสอนเปียที่ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างวันนี้นะคะเราตั้งใจเปียมาให้สุดเลยนะคะ เพื่อที่จะเก็บผมแบบเรียบร้อยนะคะ ทรงนี้เหมาะกับไปงานบุญไปโรงเรียนอะไรได้หมดเลยนะ เรียบร้อยมากจ้า ก็เสร็จข้างหนึ่งแล้วนะคะ อีกข้างค่ะ เริ่มเหมือนฝั่งแรกเลย ก็คือแบ่งผมให้เท่าๆกันค่ะ เป็น3ส่วน ส่วนที่1ทับ2 3ทับ1และ2ขึ้นมาทับ3ค่ะ จากนั้นก็หยิบด้านเดียวเหมือนกันเลย อันนี้เราจะเร่งคลิปหน่อยนะคะ จะได้เห็นตอนเสร็จไวๆเนาะ เป็นทรงผมที่แบบธรรมดาแต่ว่าทำไปไหนก็สวยนะคะ ทรงนี้ รับปริญญาอะไรก็ได้ ไปงานแต่งงานบุญงานบวชได้หมดเลยนะ โอเคจ้า แป๊บเดียวก็ใกล้เสร็จแล้ว เราก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาทำแบบเก็บผมข้างหลังให้ดูนะคะ อันนี้ดูด้านข้างไปก่อนนะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ แทนแทนแทน และแล้วนะคะก็ได้ทรงผมที่ง่ายๆ ธรรมดาแต่สวยมากเลยจ้า สวยเหมือนคนทำจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องกมมซอกราวด้วยนะคะ บ๊ายบาย